อันยองฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aom yeonna Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนทำอะไรกัน <laughs> วันนี้เราจะพาทุกคนรีวิว เซตตัวนี้นะคะเป็นเซตสำหรับทำแบบว่าเป็น ห้องห้องหนึ่งแบบ DIY นะคะเป็นแบบสไตล์มินิมอลนะคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เปิดกันเลย ไหนดูซิด้านในมีอะไรบ้าง มีกรรไกร กับที่คีบนะคะ มีผ้า มีผนังเป็นไม้ๆนะคะ มีเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็มีแบบนี้ น่าจะเป็นกำแพงนะคะกำแพงห้องเล็กกว่าที่เราคิดเนาะ เท่านี้เองโอเค จึ๊บกาวและนี่ก็น่าจะเป็นอีกขวดแล้วก็นี่ก็จะเป็นคู่มือนะคะมีเป็นแผ่นๆด้วยแล้วก็พวกนี้ก็เหมือนกัน โอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยสิ่งที่น่าจะต้องเตรียมเพิ่มเติมก็น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ทำไงวะ <laughs> ปลายเซอร์เปลี่ยน ด้านข้างสีขาวเหรอ แล้วปลายเซอร์อีหยังวะ เอาจริงนะเราจะรอดไหม <laughs> เราจะรอดปะมันเป็นภาษาจีนแล้วก็ เอาจริงขนาดเลโก้ยังไม่รอดเลยแล้วอยากมารีวิวบ้านฉันจะทำได้เหรอ ต้องได้สิฉันทำได้ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ก็คือทุกคน ถ้า มันไม่เสร็จวันนี้เราก็ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าน่าจะใช้เวลาทำหลายวันอยู่ หรือเปล่า เพราะเราก็ ไม่รู้เรื่องนะคะเขาเวลาไปศึกษาไป ทุกคนเราเข้าใจแล้วนะคะเรามาดูแล้วก็ ตรงนี้มันจะบอกขนาดมาใช่ไหมเราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะแล้วเราก็วัดแล้วเรียบร้อย A3 ก็เป็นตัวนี้ A2 ก็เป็นตัวนี้ส่วนตัวนี้มันบอกว่าปลายเซอร์เปลี่ยนนะคะก็คือด้านข้างเป็นสีขาวแหมภาษาจีนเราก็ไม่เลวนะแกจัดเรียงไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนะนำอุปกรณ์ต่างๆแล้วตรงนี้ก็จะบอกขั้นตอนนะคะ เขาก็จะบอกนี่เราเตรียมอันแรกได้แล้วส่วนอันที่2อันที่3โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอเตรียมก่อนนะคะ ไว้ตอนประกอบก็ มาดูกันอีกทีนะจ๊ะ ได้ ตรงนี้นะคะ A1 แล้วตรงนี้ก็เป็น A1 อ๋อเราเริ่มเข้าใจแล้ว ได้แล้วนะคะเราก็จะใส่แผ่นนี้นะคะทับลงไป ลืมบอกทุกคนไปนะคะว่าเราติดด้านไม่ได้ติดด้านสีขาวนะคะ เราติดด้านที่มันเป็นแบบ นี่ด้านที่มันเป็นสีน้ำตาลนะคะ ด้านขาวๆจะเอาไว้เป็นข้างนอกค่ะ เราได้3อันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราจะนำเข้ามาประกอบใส่กันนะคะ ต่อไปก็จะใช้เป็น2ตัวนี้แล้วก็อันนี้นะคะ มา แปะกาวไว้ตรงด้านข้างค่ะ ต่อไปใช้3อันนี้นะคะ มาทำเป็นชั้นๆลงไปค่ะ ใช้ห่างกันประมาณ 1.6 เซนนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้4อันเล็กๆนี้นะคะ มาทำเป็นลิ้นชักค่ะ แล้วก็จะใช้2แผ่นนี้นะคะ ติดกัน ต่อไปเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ สำหรับชั้นหนังสือก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
Next ก็จะเป็นเซตแจกันดอกไม้นะคะ ก็จะตัดแชปแล้วก็เหยาะกาวแล้วก็เอาไปจิ้มจิ้มดิบๆนะคะ ก็จะได้มาเป็นดอกไม้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดใบไม้ชับๆนะคะ2ใบแล้วก็ติดกาวแล้วก็เอาไปใส่พันๆค่ะ ให้มันเหมือนกับต้นไม้นะคะ จึ๊บ ปิดไว้นะคะ ก็ได้แล้ว จากนั้นก็เอาไปใส่แจกันของเราค่ะ ก็เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาทำเป็น กล่องกาแฟนะคะ ตาดา ขอบอกว่าทำยากมาก แล้วก็จะเป็นเซตอะไรก็ไม่รู้นะคะ 2 อัน แล้วก็เอามาเชื่อมกันค่ะ ทีนี้เราก็จะทำกล่องลีวูนะคะ ลีวูคือกล่องของขวัญนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ทำยากเหมือนกันค่ะ ดิฉันทำตั้งนานนะคะ กว่าจะได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนี้ ยังไม่หมดค่ะ ความยากนี้ยังมีระดับนะคะ ก็คือเราก็ต้องผูกโบกล่องของขวัญอีกค่ะ ชื่อได้แล้ว และต่อไปเราก็จะมาทำเป็นเซตโทรศัพท์นะคะ และทุกคนดูความกระจิ๋วหลิวนี่สิคะ ทำ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่จับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ดัดๆงอๆ พอได้แล้วเราก็จะมาเชื่อมต่อกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานรองไว้ใส่โทรศัพท์ของเรานะคะ จึ๊บ ได้แล้ว แล้วเราก็จะมาตัดกระดาษเพื่อทำชูเปิ่นนะคะ ก็คือหนังสือนั่นเอง อิงเว่ยหัวฉีฮวนคันชัว นี่ แล้วเรื่องนี้นะคะ มันมีสตอรี่ด้วย ทุกคนดูสิ น่ารักมากเลยนะ แล้วจิ๋วหลิวด้วย จบแล้ว เราก็จะเอาหนังสือมาใส่ในชั้นวางนะคะ จากนั้นก็จะตัดนาฬิกาและก็รูปภาพนะคะ เราก็จะวางเครื่องประดับลงไปนะคะ ทางด้านหลังที่เราได้ทำไปในตอนแรกนะคะ ติดกาวด้วยนะคะ เดี๋ยวมันไม่อยู่ค่ะ แล้วก็จะใส่โทรศัพท์ ใส่รูปภาพ แล้วก็นาฬิกาเข้าไปค่ะ ของขวัญ แล้วก็กล่องกาแฟดอกไม้ด้วยนะคะ และในส่วนนี้เราจะมาทำซาฟากันนะคะ ซาฟาโซฟานั่นเองค่ะ ก็นำไม้มาประกอบกัน จึ๊บ เราก็จะใช้ผ้าอันนี้นะคะ มาเป็นเบาะรองที่นั่งค่ะ แล้วก็ตัดใส่ผ้าจึ๊บได้มาแล้ว และอันนี้ก็จะเป็นที่พิงนะคะ ทำเหมือนเดิม ใส่ผ้าแล้วก็ตัดภาพมาเลย แฟบ และส่วนสุดท้ายของโซฟานะคะ ก็คือที่วางแขนค่ะ แล้วก็ประกอบกันเข้าไปนะคะ ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ตัดใส่ผ้านะคะ ก็จะได้มาแล้วทั้ง 4 ชิ้นส่วนโซฟาของเรานะคะ มาประกอบกันเลย 1 2 ชึบ และเราก็จะมาทำหมอนกันนะคะ ตัดชับๆ อันที่จริงเขาให้เย็บนะคะ แต่ว่าเราไม่เย็บค่ะ เราทากาวเอาเลยนะคะ ขี้เกียจเย็บค่ะ ได้มาแล้ว 2 ใบ ต่อมาเป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะคะ โต๊ะสไตล์จิบน้ำชาค่ะ แล้วก็จะต่อขาเข้าไป จึ๊บ เอาผ้ามาปูโต๊ะด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาประกอบกาน้ำชากันค่ะ เอาตัวนี้เหยาะเข้าไป แล้วก็ใส่ฝา แล้วก็ประกอบชิ้นส่วนที่เหลือเข้าไปค่ะ แล้วก็จะดัดเป็นที่จับนะคะ แล้วก็เอามาติดค่ะ แบบนี้ ตึงได้กาจิบน้ำชามาแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาทำแก้วกันนะคะ ตัดมาแล้วก็มาตีกาวประกอบใส่กันนะคะ ก็จะได้มาแล้วก็จะดัด ทำเป็นที่จับแก้วนะคะ ก็นำมาใส่จานรองแล้วก็ติดเข้าไป ได้มาแล้ว1แก้ว และแก้วที่2นะคะ ทีนี้ก็จะเป็นเซตทำผลไม้ค่ะ พร้อมกับจานนะคะ วางทานรองไปแล้วก็ตัดตรงนี้เพื่อที่จะทำเป็นแบบว่าคั่วนะคะ แล้วก็วางผลไม้ของเราลงไป จึ๊บจึ๊บ หนึ่ง สอง ชึบ เป็นกล่องทิชชู่ของเรานะคะ นี่ แล้วก็ใส่ทิชชู่ลงไปได้มาแล้ว ทีนี้เราก็จะ set a table กันค่ะ วางของที่เราได้ทำมานะคะ ไว้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกล่องทิชชู่นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำหน้าต่างกันนะคะ ก็มาติดกับรูปภาพเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเซตทำผ้าม่านนะคะ เราก็จะตัดแบ่งออกเป็น2แผ่นชึบนี่นะคะ นำแผ่นกระดาษนี้นะคะ มาติดไว้ ก็ผูกผ้าม่านเอาไว้ด้วยริบบิ้นที่เรามีนะคะ จึ๊บ อีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ก็จะวางผ้าลายลูกไม้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ข้างล่างด้วยค่ะ ทั้งสองข้างเลย ทีนี้เราก็จะมาทำเติงค่ะ เติงก็คือโคมไฟนะคะ ตัดตามที่คู่มือบอกนะคะ แล้วก็มาประกอบกัน ก็จะได้เป็นหัวโคมไฟ แล้วก็เอาไฟมาใส่พันๆๆนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นฐาน แล้วก็มาประกอบใส่กันค่ะ ก็จะได้มาแล้วปึ๊บ นี่ก็จะเป็นไฟสำหรับติดผนังห้องนะคะ ก็นำมาวางใส่กันตามขั้นตอนได้เลยค่ะ แล้วก็จะร้อยเข้าไปนะคะ ดัดๆนิดนึงให้เป็นรูปโค้งๆ แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าที่เอาไว้ใส่ในบ้านนะคะ แล้วก็จะตัดผ้าตามกระดาษนะคะ แล้วก็เอามาติดค่ะ แล้วเราก็จะใส่ลวดลายลงไปนะคะ 1 2 ชึบ เตดึน อันนี้ก็จะเป็นเซตทำกระถางดอกไม้นะคะ ตัดกระดาษออกมา2ชิ้น แล้วก็มาประกอบใส่กันค่ะ ถัดลองมาแล้ว แล้วก็ใส่ขอบกระดาษด้วยค่ะ ตัดใบไม้ด้วย ชึบ วางดอกไม้ลงไป แล้วก็เติมใบไม้เข้าไปนะคะ จึ้งได้มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเบาะที่นั่งเวลาจิบน้ำชาของเรานะคะ ครั้งนี้เราใช้เข็มเย็บเอานะคะ นี่ ภูมิใจนะคะ แบบเอาวิชาการงานฉันเรียนผ่านแล้ว แล้วก็ได้มาแล้วค่ะ เป็นหมอนนุ่มๆ ตะมุตะมิมากเลย จึงได้กรอบรูปมาแล้ว เราก็จะมาทำกล่องของขวัญนะคะ 3 ชั้นค่ะ เสกมาเหมือนเดิมค่ะ 1 2 ชึบ แล้วก็จะเอากล่องของขวัญมาวางต่อกันนะคะ แล้วก็ผูกโบลงไป จึ้งได้มาแล้ว นี่ มาถึงขั้นตอนที่สนุกที่สุดค่ะ ก็คือการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่เราได้ทำมานะคะ แล้วก็จะวางชั้นหนังสือลงไปเป็นอันดับแรกค่ะ แล้วก็ใส่โซฟา กล่องของขวัญ แล้วก็หน้าต่างค่ะ ใส่ผ้าม่าน แล้วก็พรมที่นั่ง โต๊ะ กล่องใส่ดอกไม้ หมอนนุ่มนิ่มของเรา แล้วก็รองเท้าทั้งสองคู่ แล้วก็โคมไฟ
ค่ะทุกคนคะเนื่องด้วยในภาพนะ ไฟมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ เราติดตรงเนี้ยคิดว่ามันน่าจะเป็นรูใส่สายไฟนะคะ แล้วเราก็เลยจะมาใส่ตรงนี้แทนนะคะ คนคะเราก็ยังเหลือรูปภาพพวกนี้ติดนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใส่ค่ะ เพราะว่า มันเชยไปอ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น นี่เราจะใส่เป็น ตัวนี้แทนนะคะ นี่เป็นภาพโพลารอยด์มินิตอนที่เราอยู่ม.2 ใช่ ตอนม.2 ตอนนั้นแบบติ่งบังทันมากนะคะ แล้วพอดีมีก็เลยแบบว่า มันเข้ากันกับบ้านจิ๋วนี้ดีก็เลยจะมาใส่นะคะ ได้เลย จันทุกคนได้มาแล้ว สวย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาใส่แถวๆนี้นะคะ ค่ะทุกคนคะเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ สรุปก็คือเราใช้เวลาทำไป 4 วัน แต่ว่า 4 วันนี้นะคะ ไม่ใช่แบบว่า 4 วันนั่งทำทั้งวันจนหลังขดหลังแข็งนะคะ ก็เราทำอย่างน้อยวันละประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าแต่ละอันนี้คือยากมากยากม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 ากนะคะ ไหนจะแบบเนี่ยโดยเฉพาะกล่องกาแฟรองเท้าใช่ไหม มันทำยากมาก ยิ่งเป็นของจิวหลิวอะ่ะ เราต้องใช้มือที่แบบทำอย่าง ใช้ความอดทนสูงมากเลยนะคะ เพราะแบบว่าเนี่ยติดกาวกว่ามันจะติดกันแล้วก็แบบใช้มือจับไว้ค้างไว้จนกว่ามันจะแห้งอ่ะทุกคนมันถึงจะแบบอยู่แบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวหมอน <laughs> หมอนเขาบอกว่าให้เย็บใช่ไหม แต่ว่าเข็มกับด้ายของเราอ่ะ มันดันเป็นอันใหญ่แล้วก็เป็นสีฟ้ามันเย็บไม่สวยเราก็เลยแบบว่า ใช้กาวติด และอันนี้เลยแบบ มหากาพย์ความยากเลยทุกคนเราก็ต้องแบบจับไว้จับไว้จับไว้ แล้วมันก็แทะออกอีกแล้วฉันก็แบบ <laughs> โอเค สุดท้ายก็ทำสำเร็จเรียบร้อยเลยนะคะ แต่เขาบอกกันว่าต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะทุกคน เพราะแบบว่า ฉันหงุดหงิดกับมันมาหลายครั้งแล้ว แต่ในที่สุดก็ complete เย่ก็สนุกดีค่ะ สนุกมาก แล้วสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดนะคะ ที่เราทำได้ก็คือนี่ ตัวหมอนน้องหมอนไปน้องหมอนนุ่มนิ่มนี้นะคะ ก็คือแบบว่าเราว่าเราจะไม่เย็บแล้ว แต่ว่าเห็นจากหมอนแล้วใส่กาวติดตัวนี้คงไม่ไหวจริงๆอ่ะ เพราะมันเป็นผ้าที่แบบปุยๆเราก็เลยอ่ะเย็บก็เย็บแล้วสุดท้ายฉันก็เย็บมันได้เย็บสวยด้วยนะ หรือเปล่า จบแล้วนะคะสำหรับการทำบ้านตุ๊กตาแบบ DIY นี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย